ครับตอนนี้ก็ ท่านเลขายมทูตได้ส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อสวมคำย่างที่สารซึ่งเป็นคุณพ่อของช้างเอว ทีมงานมาสวัสดีครับท่านเลขายมทูต
ครับ
โอ้งานชุ่มเลยเนาะช่วงนี้
ธุรกิจพระครับกำลังเข้าครับ
โอ้พาพี่น้องเข้าไปสวรรค์เนาะ
ครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายของบ่าวดมลูกดกครับพอดีมื้อนี้มางานขาวดำครับพี่น้อง มางานขาวดำของคุณพ่อของช่างเอว ซึ่งเป็นผู้หนึ่งเด้อทีมงานบังไฟของ ทีมงานมะอร่อยหอม คือบ่าวดมลูกดกก็ได้ร่วมงานกับช่างเอวเพิ่นเนาะครับเนาะ คือประเพณีของบ้านเฮากลุ่มชาปนกิจ เพิ่นก็ได้กลุ่มขึ้นมาหลายๆกลุ่มครับพี่น้องครับซอยเหลือเดียว เวลามาซอยงานศพนี่จะเอาข้าวสารมาซอยนำนะครับมีแม้นเอาทองเงิน คือจะได้ข้าวสารมาผู้เลือเฮากลุ่มเฮา ได้หลายๆกลุ่มครับเป็นกลุ่มธรรมะกลุ่มสงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อนบ้านกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มธรรมะ ได้หลายๆกลุ่มครับที่จะมาซอยเหลือเดียวช่วงที่เป็นงานขาวดำหรือว่าเป็นงานศพพี่น้องเฮาจะ เอาเงินมาซอยแล้วก็เอาข้าวสารมาซอยนำครับ คือซอยเหลือเดียวด้วยดีตลอดมาครับพี่น้องครับ คืออันนี้เป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่ง คือเป็นสิ่งที่ดีครับคือเอาเข้ามาซอยเดียวแล้วก็ กลุ่มต่างๆก็จะเอาเงินมาเฮากลุ่มครับเพื่อที่จะไปซอยเหลือกับ ครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตครับพี่น้องครับ คือสังเอวเพิ่นก็เป็น หนึ่งในทีมงานบั้งไฟของบ่าวดมลูดกครับ ก็เลยได้โอกาสมา ซอยงานศพมาร่วมงาน ขอสังเอวเพิ่นนะครับซึ่งเป็นผู้หนึ่งในทีมงานมาอร่อยหอมครับเพิ่นก็ได้ สูญเสียคุณพ่อครับ คุณพ่อส่งคำย่างที่ศาลนะครับซึ่งเป็นคุณพ่อของช้างเอวครับ ที่เป็นช้างบั้งไฟเด้อทีมงานของบ่าวดมลูดกนี่ละ ก็เลยได้มาแสดงความเสียใจนำช้างเอวเพิ่นที่ได้สูญเสียพ่ออันเป็นที่รักครับพี่น้องครับ ญาติพี่น้องเฮาก็ มาร่วมการร่วมงานหลายครับพี่น้องครับคือ สังเอวเพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งเด้อทีมงานของ มะอร่อยหอมครับมื้อนี้ เพิ่นก็ได้เสียสูญเสียคุณพ่อ อันเป็นที่รักยิ่งของช้างเอวเพิ่น กะ บ่าวโดมก็ได้เคยร่วมงานสร้างบั้งไฟน้ำเพิ่นเนาะ นางเอวก็เป็นดาราผู้หนึ่งเด้อช่องของบ่าวโดมลูดกครับ มื้อนี้ก็ได้มาซอยการซอยงานเพิ่นได้มา ส่งคุณพ่อของช้างเอวเพิ่นไปสู่สวรรค์ครับมื้อนี้ ก็มีท่านได้พบพอดีเพิ่นลุกไปห้องน้ำบ่คุณน่ะเลย ครับ แต่ว่าเป็นวัฒนธรรมของพี่น้องชาวกุดหว้าเฮา คือได้งานศพนี่จะเป็นแต่กลุ่มต่างๆ ที่ซอยเหลือเดียวครับ เพราะว่าที่ว่าจะเป็นกลุ่มฌาปนกิจสงเคราะห์ซอยเหลือเพื่อนบ้าน กลุ่มธรรมะสงเคราะห์ กลุ่มผู้สูงอายุ มาก็มีมาแต่ซื้อได้พี่น้อง เอาข้าวสารมาร่วมเดียวนำเด้ ก็ซอยเหลือเดียวครับพี่น้อง ถึงฮอดยามนี้ก็ต้องซอยเหลือเดียวครับ เพิ่นได้สูญเสียคุณพ่อไปครับ บ่าวดมก็ได้มาร่วมแสดงความเสียใจนำ แล้วก็มาส่งคุณพ่อเพิ่นไปขึ้นสู่สวรรค์ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นประเพณีอย่างหนึ่งของพี่น้องชาวกุดหว้าครับ บ่าวดมก็ได้นำเสนอแล้วก็ถ่ายทอดไว้เพื่อพี่น้อง เพื่อลูกเพื่อหลานเฮาได้เบิ่งเหิงๆ ครับพี่น้องครับ ครับ วันนี้ก็ได้มาแสดงความเสียใจกับช่างเอว หนึ่งในทีมงานช่างบั้งไฟ ทีมงานมะอร่อยหอมครับ อันนี้คือช่างเอวเพิ่นได้สูญเสียพ่อ บ่าวดมก็ได้มาแสดงความเสียใจนำครับ สวัสดีครับช่างเอวครับ
ครับผม
บ่าวดมกะ FC เพิ่นกะอยากรู้จักเนาะว่าเพิ่นเป็นเพิ่นเลยบ่ คุณพ่อเพิ่นเป็นบ่ ป่วยบ่
ครับผม
อ๋อ
ใจล้มเหลวเฉียบพลัน
เออ
ป่วยอยู่ตลอด
เออ
ครับ ป่วย
พบแพทย์พบหมออยู่ประจำ กินยาประจำ
ครับผม
เพราะว่าก็ได้ยินข่าวก็ได้ยินพร้อมเดียวหั่นละ ครับ กับเจ้านะ
ครับ
<laughs> ข้อยก็ได้ยินพร้อมเดียวกับเจ้าที่ได้ยินนั่นละ
ไปคืนนี้ คืนวานนี้ตี 1 ตี 1 ปลายๆ นี่
ก็ช่างเอวก็เป็นหนึ่งเด้อทีมงานที่เฮ็ดบั้งไฟครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวดมได้โอกาสมา ฮ้องว่าอยู่บ้านเฮาฮ้องว่ามาซอยศพ แล้วก็มาส่งคุณพ่อโสมคำ ยังที่ศาล
ครับ
ขึ้นสู่สวรรค์เนาะ มื้อนี้จะ FC หลายๆ ท่านก็แสดงความเสียใจมาเนาะครับเนาะ บ่าวดมก็เลยมาถ่ายทำเพื่อเบิ่ง เพราะว่าช่างเอวเพิ่นก็มีแต่อยู่บ้านเนาะ เพิ่นก็ไปเมือกรีดยางแต่ <laughs> บ้านแม่บ้านเพิ่น
ครับ
ครับ สวนยางหลายไปที่ภูโค ยามบุญบั้งไฟบัดมาเอ็ดบั้งไฟ เจอมักเอ็นเลยเนาะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็ ขออนุญาตขอตัวไปถ่ายทำของอื่นท่ารอนี้ละ ไปเบิ่งกันเขาเอาข้าวสารมาเอาเพลือมามันเป็นประเพณีของทางเฮาเนาะ
ครับผม
มาซอยกันทำงานอ่ะ ขอแสดงความเสียใจอีกเท่านึง
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ มาซอยเข้าหลายเข้าสารหลายก็ต้องได้ตักเสื้อถุงไว้พี่น้องมันเต็ม พี่น้องพวกมันมาน้ำหลังไม่ได้มองท้อให้มันเต็มนี่
ครับ
ต้องได้ทีมงานเพิ่นมาตักเข้าเสื้อถุงไว้ ได้หลายได้พี่น้องเอามาพูดละซ้ำกันโอ้ได้หลายกระสอบเพราะว่าบ้านใหญ่ครับพี่น้องครับ เป็นชุมชนที่ใหญ่ และกะ สมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน อันนี้คือ วัฒนธรรมและกับประเพณีของพี่น้อง ชาวกุดวาอีกอย่างหนึ่งที่ กับผมบาดมได้นำเสนอครับพี่น้องครับ เตรียมมือมาตักอี
หมอ ปล่อยบ้านเนี่ย
ขโมยกินตังเลย
กินเดี๋ยวนี้เฮา
อาหน้าหมู่เดียวแค่ไม่แท่งเดียวกินตัง
เป็นนั้นดีหมอนี่
เว้าเรื่องดนเว้าเรื่องดนปืนนะฟังเนี่ย
ก็เลยเอาสาวกคนสาวกก็คือเป็นเขยนี่แหละเป็นเขยเป็น อยู่ในหนังสือได้ ก็เลย อธิษฐานว่าท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหาอีดี
ให้เขาใช้แล้วไปรวดจะถามคัก
เฮ้อ ไฟไหมมันบันดาลเกิดไฟเดี๋ยวเนี่ยตึมหมดเลย
มีจักนี่เลย ที่คอ
โอ้คุณจำผิด
สวัสดีครับคุณตายงครับ
เอ้า
บ้านกุดวาตะเก้าอยู่หึนต่อจังหวัดเผลอ
แขวงร้อยเอ็ด สารคาม
มันคุณว่าเนี่ยมันเป็น
แขวง ที่เป็นแขวงร้อยเอ็ด
เป็นแฝง
แขวง
เป็นแฝงร้อยเอ็ดบ่ อันนี้ก็ผมก็ เป็น
ที่เอามาทั้งเวิร์ดเนี่ยคือ ตะเก้าเนาะ ค่อยไปเห็นอยู่หนังสือพิมพ์
ปลาคง
ตอนค่อยบวชอยู่วัดป่านะก็เห็นอยู่หนังสือพิมพ์ ว่าอันบ้านเฮา มันเป็นข่าวนะไว้อ่านข่าวนะ
ครับครับครับ
เขาวัดกาฬสินธุ์น่ะขึ้นตรงต่อจังหวัดมหาสารคาม
สารคามก้อน
สารคามโอ้
ครับ
แข่งก็ไปเป็นแข่งร้อยเอ็ด
เฉพาะเขา
หนังสือพิมพ์ฉบับนั้นน่ะก่อนค่อยเกิด
เฉพาะเขาล่ำ
เห็นอยู่วัดเหนือ
ทำนองกาฬสินธุ์สารคามเนาะ
วัดป่ากุนวาน
อันเก้านะทำนองเดียวนะญาติเดียวจังหวะ
ญาติเดียว
น่าทำนองอยู่
ก็ว่าเขาบัวบานเขิง
ผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮาผู้แรก ผู้ใหญ่บ้านบ้านกุนวาผู้แรก
ผู้ใหญ่เสา
ไม่เจ็บผู้ใหญ่
นี่เสียงแล้วผู้ใหญ่เสา
ผู้ใหญ่เข็มมา
โอ้ยไม่เมารุ่นนี้รุ่นของป้านี่
เข็มมาผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่
ว่านี่มันผู้ใหญ่เสา
ปัจจุบันของผมเก็บ
ผู้ใหญ่เสาผู้ใหญ่เสงต่อมาจากผู้ใหญ่มา
โอ้มาจากคุณจากผู้ใหญ่
ใหญ่ง่าใหญ่พุทธผู้ใหญ่พุทธผู้ใหญ่ นี่ว่าครับเพราะว่าเฮามีสักยันหาเฮอข้อมูล
แต่เก่ามันได้หมู่เดียวเดี๋ยววะ ในท้อหมู่หนึ่ง บ้านเฮา
แม่นแต่ก่อน
เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ต้องได้ผู้เดียวแล้วก็เปลี่ยนเดียวมาเรื่อยๆแล้วต่อมาจังมาแบ่งเป็นสองหมู่
หัวหน้าผู้
ฮะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านกุดวาผู้แรกเผอ
มันยังว่านี่ละจะคุณยังคุดจะคุณใหญ่
แล้วบาทประวัติศาสตร์เฮา
ผู้ใหญ่เสาแล้วผู้ใหญ่เสงสองคน
ตามบนนี้
นี่เสาบ่
ผู้ใหญ่คุดเดี๋ยวเป็นผู้ใหญ่
โอ้ยผู้ใหญ่คุดเดี๋ยวผู้ที่สาม
แน่แนวนี้นะ ไป
ร่างคนก็เป็นผู้ซอยแต่ซื้อแต่ ร่างคนก็ลงว่านี่แม่นเป็นผู้ใหญ่บ่นะ
นั่นเดี๋ยวเขาตาปันนั่นเดี๋ยวไฟแล้วเขาก็เป็นผู้ซอย
นั่นนี่นะผู้ซอยเด้นี่
ผู้ใหญ่เสาลูกเสา
ผู้ซอยขึ้นกรมมะพร้าวเก่ง
รุ่นกำนันติงรุ่นอันนี้
ย่าขึ้นกรมมะพร้าวแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
เขาหายเขาได้
นั่น
กงไม้ธรรมดาเป็นล้าน
เฮ็ดเพื่อ
ยกเว้นมดส้มกับสายไฟ
คือจัง
เราดีล้านใดเนี่ย
คือจังหื้นเก่งแท้
ไอ้ตะโกนมันแต่ลุงพ่อยังเมืองกงนาง
มีแม่นบ่ว่าได้เฮียนมือลิงมือตกเกะเลยมีแม่นบ่
ไม่ได้ก็ตาบ่ตบตามก็นะ
บ่
ตบยังตื่นเด้อเจ้าที่เจ้าสารพ่อไม่ได้คาถา
หมอลำบรรจงว่า
เอาย้ำมีแต่หนึ่งผู้ใหญ่บ้านผู้แรกของบ้านกุดว่าซื้อบ้านอะไร ซื้อบ้านอะไร
ผู้ใหญ่เสา
ยายเสา
ผู้ใหญ่เสาบ่ ผู้ที่สองเด้
ที่สองนี่อาจจะเป็นผู้ใหญ่เสง ผู้ใหญ่เสงผู้ใหญ่เสาเนาะ ข้อมูล
ผู้ใหญ่จองผู้ใหญ่เจ๋งมันผู้ใหญ่คุดนี่มันเป็น
ผู้ใหญ่คุดผู้ที่สามที่สี่
ผู้ใหญ่คุดผู้ใหญ่คุด
ผู้ใหญ่คุดนี่ผู้ที่สามบ่ของบ้านกุดว่า
ผู้ที่สาม
ผู้ที่สี่เด้
ผู้ใหญ่มาคุดแล้วผู้ใหญ่ขม่าเนาะ
ผู้เฒ่าหรือผู้เฒ่า
ผู้ที่สี่
ขม่านี่ชื่ออยู่
นี่เขามาแล้วพื้นที่สี่ขึ้น
กำนันผู้แรกของตำบลกุดว่าเด้
ว่ากำนันเพื่อน
กำนันเพื่อนพันธุโพเนาะ
ญาติมา
แล้ว
โอ้น้องห้างกำนัน
ตำบลกุดว่าได
จัก
ตำบลกุดว่าได
แล้วแต่ผมว่าอยู่ ก็เป็นตำบลกุดว่านั่นละ
บ่
น้องห้างน้ำเหนียว
โอ้แยกว่าจะเดียวบ่กุดว่ากับหนองห้างแยกว่าจะเดียวเนาะ
ตีกับตีญาติกิน เมื่อหนองห้าง
คำผงจิกจัก
แล้วคำผลจิกจักค่อยไปแจ้งผู้ราชเก่าเขาหมอทุนนั่นเพิ่มหมอทุน
จักเกิดจักปีจังไปแจ้ง
หอยตรงนั้นมัน
ไม่เกิน15 วัน
โอ้นี่เอาจนวิทย์ขี้ปูนดิ
เกิน15 วัน
พ่อค่ำหมดเด้
โบกลบ5 ปีได้แต่เก่า วิทย์ขี้ปูน
อันตายนะวันเดียวภายในวัน24 ชั่วโมงจักอยู่ เดี๋ยวนี้มันไม่24 ชั่วโมงแจ้งกันดิ
ภายใน24ครับเดี๋ยวนี้นะ
ที่บ้านหนองห้างเพิ่นไปแจ้งไปเกิดถามว่าไปเลยเฮ้ย ไปแจ้งนี่ละอีกน้อยสี่ใบสำคัญเพิ่นว่า
ปั่นจักรยานได้ส่งไปเจอกันในม่อนบ้านกุดบอดก็
อีกน้อยสี่ใบสำคัญ
สมัยนั้นกันย่าผู้เสือโตป้าไอ้เปื่อเฮ้ยวับบัววับกันนะย่าผู้เสือไปช่วงนั้น
ชื่ออยู่ว่าธาตุพนมล้มพ่อสอเรือ เอาร้องเพลงเทพพรไม่ได้ละ
18
ได้แต่ว่า
เพลงเทพพรนะ
18
ธาตุพนมล้มนะ
18
ล้มจากเถอ ธาตุพนมล้มจากเถอ
คือสามเดือนบอกที่สังขรณ์มันนี่
ตามเธอ
ก็มีชื่อครับเขาปฏิสังขรณ์เขาซ้อมมา3 เดือน ล้มแล้วก็ซ้อมล้มแล้วก็สร้าง ก็เดี๋ยว
น้อง กะย้อนประวัติศาสตร์จักหน่อยครับพี่น้องประวัติศาสตร์ล่างเถอกะ ไม่ได้ชัดเจนกันเลยครับเพราะว่า แต่เก่ามันไม่ได้เขียนไว้มันอาจจะหลงลืมผู้ที่เขารู้จริงก็ได้อยู่ครับแต่ว่าหนังสือเล่มนั้นมีได้มาอยู่ด้วยมือเบ้าดมครับเบ้าดมมีเห็นจักเถอะ ก็เลยมีหูจักก็เลยต้องได้ถามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นผู้เกิดก้อน
เชื่อ
ได้บายเงินแล้วบ่นี้
ฮะ
ได้บายเงินแล้วบ่ ได้บายจะบายอยู่บ่ เอา
บาย
เอาหลานเถอะ
เธออยู่ดีมีแห้ง
คือสินพรได้บ่ไม่ได้ยาได้กันจะได้พร
พอได้เป็นอะไร
เอ้ย
อยู่หน้าตา
โอ้ยมีเอาป่านนี้นะ เมื่ออยู่
อยู่หน้าตา
เมื่ออยู่กันซ้ำนี้นะ คุณตาเพิ่นยิ้มนะครับพี่น้องครับอันนี้คือความสุขของผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮา อายุยืนครับ
จักตาไม่จักง่ายเขาไปเบิ่งหนังสือเห็นแล้วก็เฮาลืม แม่แต่ตัวน่ะสาว
ซอลำเลย
ผู้ใหญ่ตาโน่นนี่เว้าเดี๋ยวตาดองเนาะ
ตาเต็งนี่สาวันหัวจุก ตาโตนนี่สาวแตงอ่อน
โอ้ เมตาโตนตาเตียง เมตาโตน
สาวัน
เมตาเตียงคือ
สาวันหัวจุก
สาวันหัวจุก
ตาโตนนี่ แล้วมันสาวแตงอ่อน แล้วข้อยก็มีทันเบิ่งแล้ว ข้อยลืมแล้ว เบิ่งแล้วคือว่าสาวแตงอ่อน ลูกเพิ่นไม่รู้จัก แต่ว่าเขาเขียนไว้ในหนังสือว่า ชื่อว่าสาวแตงอ่อน
อันนี้คือต้นประวัติศาสตร์ต้นกำเนิดของบ้านกุดหว้าครับพี่น้อง ผู้ที่มาตั้งบ้านตั้งเมือง คือตาโตนกับตาเตียง บ่าวดมก็เลยข้องเจอว่า คือจักตาอีตาแท้อีนายบัด
มีรู้จัก
มีได้ยินซื้อจักเถื่อ ซื้อมันมาเลยอีนาย ก็เลยซอผู้เฒ่าครับพี่น้องครับ
ถาม ซอถาม
ซอถาม
ว่าสาว
เพราะว่า
แตงอ่อน ชื่อว่าสาวแตงอ่อน เมตาโตน ได้รู้มากก็เป็น บ่ไข่คือตาแตงนี่เนาะ
นั่น มันได้ที่มาที่ไปที่มาได้พี่น้อง
บ้านหนองฮางบอก
สืบหาได้พี่น้อง คือคุณตาคงเพิ่นกะบวชเรียนเหิงครับ เพิ่นกะเป็นนักปราชญ์ผู้หนึ่งเด้อ บ้านเฮาพอรู้จักอยู่ครับ แต่ว่าอยู่ในตำรากะ บ่าวดมก็จะเห็นอยู่ แต่ว่าไม่ทันได้โอกาสได้อ่านครับพี่น้องครับ ขอขอบคุณคุณตาหลายๆ ที่ให้ความรู้กับลูกหลานครับพี่น้องครับ ครับ ตอนนี้บ่าวดมก็มาอยู่เด้องานศพงานขาวดำของคุณพ่อโสม คำ ย่างที่สารครับพี่น้อง ซึ่งเป็นพ่อของช้างเอี้ยว ซึ่งเป็นหนึ่งเด้อช้างทีมงานบั้งไฟมะอร่อยหอมครับพี่น้อง บ่าวดมก็ได้โอกาสมาพบผู้เฒ่าผู้แก่ นี่ก็คือ สวัสดีครับ คุณตาคงครับ แม่นบ่ เว้าถืกบ่ อย่าถามว่าเด้องานศพเอ๊ะเผอจังได้แบะดนฟืน แบะดนไฟ อ่ะ เว้าเออลูกหลานเฮาฟังดู
สันนิษฐานว่าเนาะ สันนิษฐานว่าแต่เก่าเนี่ยมันอาจจะเป็นอึดไฟนะ ก็เลยใช้เขยใช้อันนี้ละแบะดนฟืนดนไฟเป็นต่อไฟ แล้วไปเฮอไปจูดไปเผานี่ละ แล้วเฮอมัน ไฟมันก็เป็นแสงสว่างเนาะ เป็นรุ่งเรือง
ครับ นำทางเนาะ
เออ นำทาง แล้วก็คิดว่าให้เขาเยอะรู้จักญาติพี่น้องนะ ใครจะเป็นผู้ถือไฟ
เพราะว่าบางหม่องเพิ่นใช้ตะเกียง
เออ
แต่ทางเฮาใช้ดนฟืน
เพราะว่าผู้ไทยนี่เขาใช้เขย ใช้ไฟแม่ยิ่งนี่ เป็นเขย ใช้เขย เขยดนไฟ
ครับ นี่คือ เพราะว่าบ่าวดมก็ข้องใจอยู่ ไอ้เผือจังได้แบะ แต่ละงานศพแต่ละงานไอ้เผือจังได้ดนฟืนเฮอแบะ
ต้องใช้ญาติพี่น้องที่เป็นฝ่ายแม่ยิ่งนะเป็น
ได้ดนฟืนแล้วก็ได้แบะถงอีกเด้ อันแบะถงน่ะก็ฮ้องว่าเผลอ
เพิ่นไปแจ้งเขา
ปูปางบ่ดูเผลอ
เออ มันเป็นสองฝ่าย ฝ่ายเมีย ฝ่ายผัว เป็นผู้กระไพบุงปางนั่นน่ะ ของกิน
อ๋อ
ของใช้ของกินอยู่หั่นหมด
ครับ
เพราะเป็นสองฝ่ายนะ ฝ่ายเมีย ฝ่ายผู้ตายแล้วก็ฝ่ายทางเมียนะ เป็นเขยสองฝ่าย
สองกำสองฝ่ายเนาะ เพราะว่ามื้อนี้พอดีพอผู้เป็นช่างบั้งไฟเด้อทีมงานเพิ่นก็เลยมาอยากถ่ายไว้เฮ้อพี่น้องเฮาฮู้จัก ก็เลยต้องถามมันพี่น้องเฮามีฮู้จัก หลายๆ คนมีฮู้จักเลยว่าเอ็ดเปิดจังแบะด้นฟืน ลูกหลานเฮาเกิดใหม่ใหญ่รุ่นน่ะมีฮู้จัก ก็เลยมาพบคุณตาคง ก็เลยถามเพิ่น เพิ่นกะเกิดก่อนเนาะ ก็พอฮู้จักกว่าบ่าวดม
คิดว่าแต่เก่านี่มันอึดไฟนะ
อึดไฟเนาะ
ต้องใช้ด้นฟืนมันจังละนานมอด
แม่น
คิดว่าต้องเป็นแบบ
สันนิษฐานน่าจะเป็นแนวนั้นครับ
เป็นแบบนั้นบ่
และกะดวงไฟ คำว่าไฟนี่ก็เป็นนำทางส่องแสงสว่าง นำทางให้กับวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตขึ้นสู่สวรรค์เนาะ อาจจะสื่อความหมายไปแล้วนะ
แม่นี่คือเป็นผู้ไทยเขาว่าเขย
เขยเนาะ
ฝ่ายแม่ญิง
โอ้
เขยสองฝ่ายนะ ฝ่ายหนึ่งก็เป็นเขยทั้ง
เขยน้ำนม
มีแล้วเขยทั้งผัวเขยทั้งเมียนี่ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องแบะฟืน ฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องหามบุงปางนะ สองคนนี่ เป็นสาม
แล้วก็เป็นการบ่งบอกว่าญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้องทางเลอ ญาติพี่น้องทางเลอ
เขาแม่ทิมพี่ทิมน้องนะหมาย
แม่น แม่น แม่น
เป็นคู่มื้อนี่ก็ยังถืออยู่
ครับ สืบหน่อแทนแนวเนาะ
ผู้ไทยนะ
พ่อแบะวิไดกับลูกแบะแทน
ต้องแทน
ครับ
แทน
ใส่กกวิไดกับใส่งา อ่ะ ก็ขอขอบคุณคุณตาคงหลายๆ ครับ ที่ให้ความรู้ เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ อันนี้คือเขยด้นไฟครับพี่น้อง งานศพ งานฌาปนกิจศพนี่ต้องได้เขย เขยด้นไฟครับ ด้นไฟก็ประกอบด้วยขวดน้ำ และกะธูปเทียน ห่อด้วยกาบกล้วยพี่น้อง ใส่ไม้ไผ่
ท้ายเขา
แล้วก็ได้ อันนี้ฮ้องไข่ที่จะเอาไปเสี่ยง แต่เก่ามันมีได้เมียนครับพี่น้อง ได้ต้องไปโยนเด้อป่า ฮ้องว่าป่าช้า คือไปโยนไข่แตะมองเลิกก็คือเพิ่นจะอยู่มองหั้นเนาะ เป็นการเสี่ยงไข่ แต่ว่าปัจจุบันนี้คือเฮามองเดียวเบิดครับ คือเมรุ แล้วก็ได้เขยปรุงปางครับ อันนี้เขยปรุงปางกะได้แบะแนวอยู่แนวกิน ใส่เขย อันนั้นเขยด้นไฟ อันนี้คือเขยปรุงปางกับใส่สองคน หามเครื่องอยู่ของกินเพื่อกับผู้ที่เสียชีวิตไป เอาไปกินเด้อภายภพหน้าครับพี่น้อง อันนี้เป็นความเชื่อครับ ก็อันนี้เป็นประเพณีของพี่น้องชาวผู้ไทยกุดหว้าครับ กุดหว้าเป็นชนเผ่าที่นับถือผี นับถือพระ นับถือพราหมณ์ ประยุกต์ใช้รวมเดียวครับ มีแม่นว่าใช้พระอย่างเดียว หรือว่าใช้อันอื่นเดียว ใช้หลายอันหลายแนวครับ เป็นชาติพันธุ์ที่ใช้วัฒนธรรมประเพณีผสมผสานครับพี่น้องครับ ใช้ทั้งผีทั้งพราหมณ์ทั้งพระครับพี่น้องครับ แต่บางหม่องอาจจะนับถือตัวผีอย่างเดียวครับ ยกตัวอย่างเขาอยู่พี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นชนเผ่าบรูนี่เพิ่นจะนับถือผีอย่างเดียวครับ มีได้พระเข้ามาปนเลย อันนี้เป็นของพี่น้องชาวกุดหว้าครับ เป็นอยู่ในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อของช่างเอี่ยวครับพี่น้อง ช่างเอี่ยวครับ เพิ่นเป็นช่างบั้งไฟครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นจะมาหว่านข้าวตอก โคจะข้าวเปอะครับพี่น้องครับ แล้วก็หว่านเงิน ท่านเลขายมทูตก็ดูแลพาพี่น้องเฮาไปสวรรค์ครับ โอ้ ท่านเลขา สวัสดีครับ ท่านเลขายมทูต
ครับ
โอ้ งานชุ่มเลยเนาะช่วงนี้
ธุรกิจพระครับกำลังเข้า
โอ้ พาพี่น้องเฮาไปสวรรค์เนาะ
ครับ ครับ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะ อลังการอยู่ครับ
เป็นเพื่อสังคม เพื่อสังคม
แม่นที่เราเอาหน้านะครับ นี่จริงเสื้ออย่างนี้
นี่เด้ จัด จัดแล้วมันก่อน นี่คือคุณตาฉลอง เพิ่นเป็นผู้ดูแลพิธีกรรมทางด้านอยู่ในเมรุ คือคุณตาฉลองเฮา
ซอยเดียวกันนั่นแหละ ว่าจะไปไม่ได้แล้วพี่น้อง
โอ้
บ่ยากดอก รถคือเกี่ยวให้ดอก อย่าไปซีเรียสมัน จริงจังมันรถเขาเกี่ยวให้
ทกคือเฮาเนี่ยบัดนี้ เฮาแล้วถก
ลุ้นเลยได้บัดนี้
ย่าเป็นลุ้นแล้วบ่ ย่าเป็นหมู่เดียวแล้วเด้ ย่าแล้ว คนละทางแล้วได้บาดนี้
ท่านเต๋อ อยู่ไหน โอ้ ท่านเลขายมทูตกำลังติดตั้งพลุพี่น้อง
ครับผม ครับ
ครับ พลุส่งวิญญาณ โดยท่านเลขาเต๋อ กำลังติดตั้งครับพี่น้อง ส่ง
เขาอันนั้นหมดแล้ว เขาล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยครับ
สู่สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ
วี่ ไปแล้ว
อ้าว ไปสู่สรวงสวรรค์เด้อ คุณพ่อสมคำ วิสาร เป็นคุณพ่อของช่างเอี้ยวครับ ซึ่งเป็นทีมงานหนึ่งในทีมงานของทีมงานมะร่อยหอมครับ ช่างบั้งไฟทีมงานมะร่อยหอมครับ คือเพิ่นได้สูญเสียพ่ออันเป็นที่รักครับ วันนี้บ่าวดมลูกดกก็ได้มาส่งสการส่งดวงวิญญาณเพิ่นขึ้นสู่สรวงสวรรค์แล้วครับพี่น้องครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับช่างเอี้ยวนำครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพาจากไปก่อนครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคน สวัสดีครับ